หากไม่มีฝนตกหนักจนมีน้ำมาเติมเกือบเต็มลำห้วย ฝายน้ำล้นงบประมาณกว่า 760,000 บาท จะถูกสร้างจนแล้วเสร็จในบริเวณนี้ โครงการฝายน้ำล้นนี้ติดกับที่นาของสุธรรมพรหมเสถียรในตำบลกุดดูอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู เมื่อการก่อสร้างฝายน้ำล้นถูกเลื่อนออกไป อุปกรณ์ก่อสร้างจำนวนหนึ่งถูกทิ้งไว้ เจ้าของที่นาต้องทำหน้าที่เฝ้าดูแลเพื่อไม่ให้มีคนมาขโมยเครื่องมือก่อสร้าง และก่อนหน้านี้ก็ให้คนงานพักที่กระท่อมของเขา เพราะหวังว่าจะช่วยให้การก่อสร้างแล้วเสร็จตามกำหนด
กับปัญหาเรื่องน้ำนี่แหละครับน้ำตามลำห้วยโซมันมาแรง มันมาเยอะครับฝนตก
ฝนตก
ก่อนหน้าที่เขาจะทำมันก็ไม่มีฝนก็มันก็แห้งอยู่ก็พอทำได้ ทีนี้พอทำไปสักพักหนึ่งทีนี้ ฝนมันมาน้ำก็เลยมาตามห้วยลำโซมนี่แหละมามันก็มาทำให้ คูที่กั้นน้ำเนี่ยมันไม่อยู่ ทำให้คูที่มันขาด พอมันขาดเสร็จมันก็ทำอะไรไม่ได้น้ำก็เอ่อตรงนี้แหละ
ผู้รับเหมาบอกกับสุธรรมว่าจะกลับมาก่อสร้างต่อหลังสิ้นสุดฤดูฝน แต่เขาตั้งข้อสังเกตว่าทำไมภาครัฐถึงอนุมัติงบประมาณมาสร้างฝายในช่วงหน้าฝน ทั้งที่โครงการนี้เป็นโครงการแก้ภัยแล้งอย่างเร่งด่วน วิธีการทำงานของโครงการมีทั้งการขุดลอกลำน้ำและสร้างฝาย เพื่อกักเก็บน้ำต้นทุนในปี 2563 แต่การอนุมัติโครงการและการก่อสร้างลักษณะนี้ควรทำตั้งแต่ช่วงหน้าแล้ง
ถ้าเลยจากพฤษภามามิถุนามันจะเสี่ยงอยู่
การอนุมัติโครงการสร้างฝายเนี่ยก็เสี่ยงที่จะสร้างไม่ได้
ครับไม่ว่าจะเป็นสร้างฝายหรือไม่ว่าจะเป็นขุดลอกห้วยอะไรต่างๆของภาคอีสานเรามันควรจะเป็นช่วง เนี่ยข้าวนาเสร็จก็ต้องกุมภามีนาเมษาพฤษภาเนี่ยน่าจะพฤษภาน่าจะสุดท้ายแล้ว
ต้นปี 2563 รัฐบาลจัดสรรงบกลาง มีกรอบวงเงินงบประมาณกว่า 8,000 ล้านบาท ผ่านกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย เป้าหมายโครงการเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งอย่างเร่งด่วน ภายใต้ชื่อโครงการน้ำกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โครงการนี้ให้อปท.ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดประสบภัยแล้ง ส่งโครงการขุดลอกสร้างฝายไปเสนอของงบประมาณและถูกกลั่นกรองจากหลายหน่วยงานเพื่อป้องกันปัญหาความซ้ำซ้อน THE EXIT ได้รับข้อมูลว่าการตรวจสอบโครงการจากทั่วประเทศใช้เวลานานหลายเดือนอปท.บางแห่งได้รับแจ้งว่าส่งเอกสารไม่ครบถ้วน กว่าสำนักงบประมาณจะทยอยอนุมัติโครงการได้ ก็ทำให้การก่อสร้างเริ่มต้นในช่วงฤดูฝน หลังได้รับการอนุมัติโครงการอปท.จึงทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้าง อย่างโครงการขุดลอกหนองผือของอบต.ปางกู่อำเภอโนนสังที่แล้วเสร็จก่อนที่ฝนจะตกเพียงไม่กี่วัน จึงสามารถกักเก็บน้ำได้ทันเวลา แต่โครงการสร้างฝายแม้บางส่วนจะเสร็จทันเวลา แต่สภาพเป็นอย่างที่เห็น ดินทรุดพัง และการปรับแต่งพื้นที่ยังไม่เรียบร้อย เจ้าหน้าที่กองช่างรู้ดีว่าโครงการลักษณะนี้ไม่ควรทำในหน้าฝน เพราะส่งผลต่อคุณภาพของงานก่อสร้าง
โครงการลักษณะนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับเป็นที่ต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ เพียงแต่ว่าการอนุมัติโครงการมันมาในห้วงเวลาที่ฤดูฝนนะครับถ้าเผื่อว่าการอนุมัติโครงการมาในห้วงที่ หลังฤดูเก็บเกี่ยวมานิดนึงก็จะได้ผลงานจะได้คุณภาพงานที่ดีนะครับ
ขณะที่การอนุมัติงบประมาณถูกตั้งข้อสังเกตว่าโครงการสร้างฝายน้ำล้นแบบมข. 2527 ของอบต.ปางกู่มีความกว้าง 10 เมตร ได้รับงบประมาณกว่า 450,000 บาท ส่วนของอบต.บ้านถิ่นความกว้างน้อยกว่าคือ 9 เมตร แต่กลับได้รับงบประมาณกว่า 540,000 บาท มากกว่าถึง 90,000 บาท เจ้าหน้าที่กองช่างอบต.ปางกู่พาThaiPBS สำรวจจุดก่อสร้างฝายที่เพิ่งแล้วเสร็จและส่งมอบงานต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา ขณะที่บางจุดผู้รับเหมาตัดสินใจชะลอการก่อสร้าง เนื่องจากฝนตกหนักมีน้ำเต็มลำห้วย
เพื่อเป็นช่วงของต้นฤดูฝนแล้วนะครับการโครงการก่อสร้างฝายเป็นโครงการก่อสร้างที่ต้องมีการ ผูกเหล็กเข้าแบบเทปูนซึ่งทุกอย่างมันมีเทคนิคทางวิศวกรรมต้องใช้ระยะเวลาทั้งนั้นนะครับถ้าเผื่อว่า ปีไหนฝนดีตั้งแต่ต้นปีก็จะทำให้คุณภาพงานเกิดขึ้น ไม่ดีนักแล้วก็ขั้นตอนในการทำงานเป็นอุปสรรคนะครับเพราะว่าตัวลำห้วยที่อยู่ในตรงนี้นะครับไม่ได้อยู่ติดกับการสัญจรถนนใหญ่ที่จะต้องมีการสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกนะครับเพราะว่าการขนถ่ายสินค้าการขนถ่ายคอนกรีตผสมเสร็จเนี่ยซึ่งรถหนักจะต้องเข้ามานะครับเป็นปัญหาอุปสรรคในการทำงานมาก
เอกสารกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นลงวันที่ 17 พฤษภาคม 2562 หรือหนังสือว 1955 เปิดเผยให้เห็นจำนวนฝายชะลอน้ำทั่วประเทศที่สำรวจเมื่อปี 2550 และแนวทางที่ภาครัฐอนุมัติงบประมาณเพื่อก่อสร้างและซ่อมแซมฝายชะลอน้ำอย่างต่อเนื่องเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้ง จังหวัดหนองบัวลำพูเป็นจังหวัดที่มีฝายมากที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือกว่า 7,600 แห่ง แต่การอนุมัติงบประมาณเพื่อสร้างฝายในช่วงหน้าฝน กำลังถูกตั้งคำถามว่านี่อาจไม่ใช่ความจำเป็นเร่งด่วน และเสี่ยงที่จะได้งานไม่มีคุณภาพ ไพฑูรย์ ธุรพันธ์ ThaiPBS รายงาน